เนี่ยค่ะอันนี้คือ พรหลวงพ่อเหลือนะคะสวยมากแล้วก็ไม้ตัวนี้นะคะ ทนมากนะคะ กว่าจะทำนิ่งนะคะนานมากแล้วก็ไม้คือพ่อเขาต้องการให้เป็นไม้ที่ใบแข็งๆนะคะ นี่ค่ะหนุมานหาวนะคะเขาก็จะเป็นพื้นขาวแล้วก็เม็ดแดงนะคะอันนี้คือโตเต็มที่ของเขาแล้วนะคะนี่ก็ต้นลูกตอนนี้ก็ยังมีแบ่งนะคะเผื่อใครอยากได้ไปสะสมนะคะหนุมานหาวค่ะเหลืองสุรีฉานนะคะอันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเหลืองอันนี้ก็จะเป็นจุดแดงๆกระจายทั่วเลยนะคะม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบนะคะสำหรับม้าเฉียวค่ะนี่ค่ะพามาชมปีกหงนะคะนี่ปีกหงต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาจะกัดแดงมาแล้วนะคะนี่ อันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะเวลากัดสีนะคะพื้นเขียวที่เราเห็นเนี่ยจะจะกัดอีกนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะเวลาอยู่รวมกันก็สวยนะคะอันนี้เป็นไม้ที่ออกโทนน้ำตาลแดงนะคะหรือสีเลือดหมูประมาณนี้นะคะก็ท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะก็จะมีแบ่งต้นละสามสิบห้านะคะเนี่ยค่ะต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ ม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการสีแจ่มนะคะแล้วก็มีเม็ดขึ้นด้วยนะคะอันนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะป้ายสวยนะคะดารานพรัตน์อันนี้ก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะดารานพรัตน์ฟอร์มเขาจะสวยค่ะ นี่นะคะนิยมประกวดค่ะเทพเทวานะคะเทพเทวาเป็นไม้ป้ายนะคะ นะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเทพเทวาป้ายสวยๆนี่จะทำยากหน่อยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่โฉมปานนะคะกระถางละหกสิบนะคะโฉมปาน อันนี้จะเป็นพรพุทธะนะคะพรพุทธะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะก็จะเป็นไม้ด่างเหลืองนะคะนี่ อันนี้เขื่อนสิริกิติ์นะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์ก็จะเป็นไม้ออกโทนชมพูขอบเปิดนะคะนี่ค่ะอันนี้ เอ หกหก นะคะลูกไม้ค่ะให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้เทพเทวฤทธิ์นะคะไม้ป้ายค่ะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะวันนี้ก็แดดหุบๆออกๆนะคะจะตาลายนิดหนึ่งนะคะอันนี้เนตรนารีนะคะเนตรนารีต้นละเก้าสิบบาทนะคะเนตรนารี อันนี้จะเป็นน้ำเมืองนนท์นะคะน้ำเมืองนนท์ด่างนะคะ นี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะณเมืองนนท์เทพธิดานะคะนี่ค่ะอันนี้ไซส์เจ็ดสิบบาทนะคะอันนี้ก็กัดสีแล้วนะคะให้ไปเจ็ดสิบบาทก้านเขาจะออกสีแดงและเลือด้วยนะคะนี่ค่ะเทพธิดาไม้กัดสีชมพูค่ะอันนี้วันเสาร์นะคะวันเสาร์ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับวันเสาร์ค่ะใบกลมนะคะตับวันนี่ค่ะอันนี้เสาเมืองสิงห์นะคะกระถางละห้าสิบนะคะตอนเด็กเขาก็จะเป็นสีออกโทนเขียวนะคะเวลาโตก็จะกัดแบบต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะเป็นสีชมพูนี่ค่ะอันนี้รามสูรนะคะเวลากัดสวยมากนะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีใบยาวนะคะ นี่ค่ะก็ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับรามสูรตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวนะคะพญาหงส์นะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับพญาหงส์นี่ค่ะ จะมืดหน่อยนะคะวันนี้ นี่ค่ะอันนี้ก็วันเสาร์นะคะวันเสาร์ตอนนี้ยังมีสี่นิ้วแบ่งนะคะเป็นตับวันนะคะเดี๋ยวขอเทน้ำออกก่อนนะคะเป็นใบกลมค่ะ นี่นะคะวันเสาร์ นี่ค่ะมนกิตติยานะคะอันนี้สีแจ่มมากนะคะพื้นใบเขาจะออกเข้มๆนะคะแต่พอกัดเม็ดชมพูนี่สว่างขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนกิตติยาไม้ใบยาวนะคะ นี้มัจฉานุนะคะมัจฉานุกระถางละหนึ่งร้อยนะคะนี่ค่ะสำหรับมัจฉานุเนี่ยค่ะมันจะออกทรงหันหน้าใบออกข้างนะคะสวยมาก ขวัญดาวนะคะขวัญดาวต้นละเจ็ดสิบนะคะขวัญดาวพื้นใบจะเปิดแล้วก็มีเม็ดแดงทั่วใบเลยนะคะ นี่ค่ะต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะยังไม่มีชื่อนะคะ สีสวยมากข้างในแดงนะคะเขาจะมีความคล้ายมิตรไมตรีนะคะเพราะผสมเกสรมาอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นรหัสเบอร์เก้าแล้วกันนะคะลูกไม้ค่ะไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะไก่ฮาวายก็กัดหน้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ ตรงกลางก็จะออกขาวๆหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะใบจะออกถ้วยๆหน่อยนะคะรหัส เอ ห้าห้า นะคะ เอ ห้าห้า ต้นละห้าสิบบาทนะคะออกโทนประมาณสีชมพูนะคะอันนี้ชมพูทวีปนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับชมพูทวีปนี่เขาก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ป้ายด้วยจริงๆป้ายด้วยกัดสีด้วยนะคะเวลาโตขึ้นเนี่ยเขียวเขาก็จะกัดสีนะคะอันนี้จะเป็นโชคล่ำซำนะคะด่างชมพูนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะเปิดด่างมาแล้วค่ะนี่ค่ะเทพสถิตนะคะ นี่ถ้าเป็นไซส์เล็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ต้นละสองร้อยบาทนะคะเทพสถิตสีเขามาแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ใบกลมนะคะน่ารักมากอันนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบมีชื่อว่านำโชคนะคะสำหรับใบกลมอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะพออยู่รวมกันก็สวยนะคะอสงไขยนี่คือเขาจะกัดชมพูด้วยนะคะกาคาบพริกนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อนะคะต้นละสามร้อยบาทนะคะสำหรับกาคาบพริกนะคะใบแข็งนะคะ ต้นละสามร้อยค่ะ อันนี้คืออุตสามณีนะคะอุตสามณีใบไผ่นะคะให้ไปต้นนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะอุตสามณีค่ะนี่เป็นลูกไม้ไก่นะคะจะเป็นโทนออกชมพูนะคะใบ เขาเรียกใบหยักๆสวยมากใบใบแหลมแบบนี้นะคะอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะอันนี้จะเป็นทิพวารีนะคะทิพวารีต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะทรงใบเขาสวยค่ะเขาเป็นดารานพรัตน์ที่ไม่ป้ายนั่นเองนะคะเมืองนครชุมนะคะอันนี้ต้นใหญ่นะคะเป็นหกนิ้วนะคะท่านใดสนใจอันนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเมืองนครชุมค่ะ หรือว่า อ่าท่านใดอยากได้ต้นเล็กก็มีเหมือนกันนะคะ สีสวย นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น จังหวัดกระบี่ทั้งหมดเลยนะคะจังหวัดกระบี่จะเป็นใบกลมสีชมพูนะคะวันนี้ก็มีไซส์แบบว่าตั้งแม่มาแบ่งด้วยนะคะเป็นหกนิ้วนะคะนี่ค่ะอันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะใบกลมม่องเลยนะคะอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะจังหวัดกระบี่ค่ะใครชื่นชอบไม้ใบกลมหรือสะสมตับจังหวัดนะคะตอนนี้ใบกลมกำลังเป็นกระแสนะคะเผื่อท่านใดแบบมันน่ารักนะคะสำหรับใบกลมนะคะกลมม่องเลยนี่ค่ะ อันนี้อำนาจนะคะอำนาจให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นทรงใบแปลกนะคะ นี่ค่ะ ในบอนสีนะคะทรงใบแบบนี้จะยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อทรงใบที่แน่นอนนะคะไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีอันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะสำหรับไก่เศรษฐีอันนี้กัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็บรรดาเพชรเจ็ดสีนะคะเขามีทั้งด่างมากด่างน้อยนะคะพวกไม้ด่างนี่คือจะ แต่ละใบเราได้ลุ้นทุกใบนะคะนี่ค่ะเพชรเจ็ดสีตอนนี้ก็จะมีตั้งแต่ราคาห้าสิบนะคะไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะด่างมากด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะไก่สมพงษ์นะคะไก่สมพงษ์ลายเริ่มขึ้นแล้วนะคะอันนี้เป็นตระกูลไก่ที่ใบเขาจะทรงใบไม่เหมือนไก่นะคะเขาจะเป็นทรงใบกลมๆนะคะแล้วก็ใบใหญ่นะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่สมพงษ์ค่ะอันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะมนชาละวันอันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนชาละวันไม้ฟอร์มสวยนะคะอันนี้ก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะ ภูพิงนะคะภูพิงอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะโทนจะออกไปทางชมพูป้ายเขียวอ่อนนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบค่ะภูพิงต่อไปอันนี้เป็นกันหาชาลีนะคะกันหาชาลีอันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับกันหาชาลีก็จะเป็นไม้เก่านะคะนี่ค่ะ เวลาโตก็กัดออกส้มๆแดงๆเส้นใบดำนะคะสวยมากอันนี้เป็นเสน่ห์ดาราแบบด่างนะคะแบบด่างนี่อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเสน่ห์ดาราด่างค่ะเขาสมิงนะคะเขาสมิง นี่อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบนะคะกัดสีมาแล้วแบบนี้เลยนะคะเขาสมิงนี่กัดออกโทนส้มๆแดงๆนะคะเป็นไม้กัดสีแต่ว่าอันนี้ค่ะเขากัดเร็วนะคะอันนี้เป็นฤาษีโกธัญญาแผงนะคะเขาจะไม่ป้ายมาปกติเขาจะป้ายแดงนะคะเพราะว่าเขาทำยากนะคะ อันนี้ก็เป็นกาบเฉยๆนะคะเผื่อท่านใดสนใจหนูขออยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะอันนี้ไก่ฝรั่งนะคะไก่ฝรั่งต้นละห้าสิบบาทนะคะหน้าเขาก็จะกัดมาแล้วนะคะไก่ฝรั่งนี่เขาจะมีสองสีค่ะก็คือสีส้มเป็นส่วนใหญ่เลยแล้วก็มีเม็ดเล็กๆสีขาวนิดหน่อยนะคะต้นละห้าสิบนี่จะเป็นชายชนที่แบบไม่ป้ายเลยนะคะเขาจะเป็นสีพื้นออกมาแบบนี้เลยนะคะจะไม่มีป้ายแดงมาให้ไปต้นละสี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพระยาไกรสรศรีหราชนะคะหรือว่ารัตนบุรีนั่นเองนะคะอันนี้ยังไม่กัดสีนะคะเพราะว่าถ้ากัดเนี่ยเขาจะกัดลายสวยมากนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะชื่อยาวอาจจะจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวหนูบอกสองชื่อเลยแล้วกันรัตนบุรีกับพระยาไกรสรศรีหราชค่ะนี่นะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะอันนี้ไม้โทนชมพูนะคะมีชื่อว่าพรมคีรีนะคะพรมคีรีให้ไปต้นละห้าสิบนะคะนี่ค่ะ เขาจะออกชมพูอ่อนชมพูเข้มนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้เป็นแสงประภัสสรนะคะแสงประภัสสรอันนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะเป็นไม้สีโทนชมพูนะคะเส้นใบชัดแล้วก็มีหูใต้ใบด้วยนะคะนี่ค่ะ ใครสนใจนะคะอันนี้กระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบชื่อว่าแสงประภัสสรค่ะอันนี้จะเป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะหรือปราสาททองด่างนั่นเองนะคะด่างป้ายมาเรียบร้อยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสำหรับเศรษฐีเงินล้านนะคะเขาจะเป็นไม้ป้ายค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการไซส์หกนิ้วนะคะก็ท่านใดสนใจอันนี้ขออยู่ที่สองร้อยสามสิบนะคะสำหรับม่วงมหาการค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นนางกิมิทาเทวีนะคะ สวยมากเป็นนางตับนางสงกรานต์นะคะใบยาวนะคะใบแข็งด้วยนะคะอันนี้อยู่นอกตู้ดีค่ะก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะมีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวหนูลงให้ชมนะคะสำหรับนางกิมิทาเทวีนะคะแบบไม่ป้ายก็มีแบ่งนะคะเผื่อใครชื่นชอบนะคะอันนี้ก็ให้ไปสี่สิบบาทนะคะสำหรับเมืองนครชุมไม่ป้ายค่ะนี่ค่ะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะจะเห็นได้ว่ากัดมาแล้วด้วยนะคะต้นละหกสิบนะคะสำหรับม่านนางพิมพ์ก็จะกัดชมพูนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์เขานะคะ นี่ค่ะ เขาสามารถกัดได้ทั้งใบเลยนะคะต้นละหกสิบบาทที่หนูมีแบ่งเนี่ยค่ะก็กัดมาแล้วนะคะต้นโตนะคะเพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสีต้นนี้เขาจะมีแบบที่ไม่ด่างคู่กันมาอีกหนึ่งต้นด้วยนะคะได้ทั้งแบบด่างแล้วก็ไม่ด่างเลยแพ็คคู่ค่ะอันนี้เพชรเจ็ดสีแบบด่างนะคะแต่ว่าด่างไม่เยอะแล้วก็เม็ดขึ้นแล้วนะคะอันนี้ให้ไปสี่สิบบาทนะคะทองประกายแสดนะคะอันนี้ห้าสิบบาทนะคะสำหรับทองประกายแสดก็กัดสีมาแล้วนะคะพญาพันวังนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะพญาพันวัง อันนี้กุมภกันนะคะห้าสิบบาทนะคะสำหรับกุมภกันเป็นไม้ใบยาวโทนแดงค่ะอันนี้มังกรหยกนะคะมังกรหยก นี่ข้างในชมพูขอบเขียวนะคะมังกรหยกให้ไปอยู่ที่ต้นละอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะมังกรหยกค่ะ รามสูรนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะรามสูรนี่เขาเป็นไม้กัดสีนะคะสีก็จะเริ่มกัดมาบ้างแล้วนะคะเมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเมืองพิจิตร นี่ค่ะ นี่อันนี้แดงมากนะคะเปาบุญจิ้นนะคะต้นละแปดสิบบาทเป็นไม้เก่าโทนแดงสาวลับแลนะคะสาวลับแล อันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับสาวลับแลนะคะเลิศมงคลนะคะเลิศมงคลอันนี้โทนแดงเลยนะคะให้ไปต้นละแปดสิบค่ะนี่ค่ะได้แล้วนี่นะคะอันนี้คือแก้วโกเมนนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะสี่นิ้วอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะแก้วโกเมนเป็นไม้เก่านะคะโทนจะออกแดงนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้ไม่ได้พามาชมหลายวันเลยสำหรับสาวเมืองสิงห์นี่เขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะนี่หนูให้ดูภาพรวมนะคะตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวเลยนะคะก็ตอนโตกัดชมพูแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็ท่านใดสนใจตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งต้นละห้าสิบบาทนะคะสาวเมืองสิงห์นี่ค่ะอันนี้ชินบัญชรนะคะหน้าเขาเวลากัดนะคะอันนี้คือหน้าต้นฉบับเลยนะคะหรือว่าบางท่านเรียกหน้าม่วงนะคะนี่ค่ะต้นนี้นะคะพ่อบอกว่าเขาผ่ามาแล้วมันออกป้ายด้วยนะคะออกม่วงอมชมพูนะคะต้นนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทนะคะสีสวยมากนะคะ หนุมานหาวนะคะ นี่ต้นละอ่าหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นไม้หายากนะคะหาวบวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะบวรพื้นเขาจะขาวนะคะ ดาบซามูไรนะคะอันนี้ก็ต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นใบไผ่ที่ออกเรียวยาวมากนะคะ กวนอิมนะคะไม้โทนขาวนะคะกวนอิมนี่เขาจะเป็นทรงใบเรียวยาวด้วยนะคะต้นละสี่สิบบาทค่ะปีกกินนารีนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะอันนี้สีเขาจะมาแต่เด็กเลยจันฉายนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะจันฉายก็จะเป็นพื้นขาวในชมพูค่ะอันนี้หมอยอดเดชนะคะหมอยอดเดชอันนี้ต้นละแปดสิบนะคะหมอยอดเดชไก่แดงนะคะไก่แดงต้นละอ่าอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะสำหรับไก่แดงอันนี้พวงซับนะคะ พวงซับให้ไปแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ออกโทนส้มๆด้วยนะคะพญาขอมนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะบางท่านก็จะเรียกขอมดำนะคะอันนี้ตัวแท้เลย อันนี้เป็นบุษรินแผงนะคะบุษรินแผงอันนี้ก็จะเป็นพื้นออกเปอะแล้วก็เม็ดแดงนะคะท่านใดสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละสี่สิบบาทนะคะบุษรินแผงนี่ค่ะหน้าสวยมากนะคะสีกาญจนาเจนสองนะคะอันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสีกาญจนาเจนสองค่ะเขาก็จะป้ายมาแล้วแบบนี้เลยนะคะอสงไขยนะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับอสงไขยค่ะ เทพดารุณีนะคะเทพดารุณีอันนี้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเทพดารุณีค่ะอันนี้ประชานะคะประชาไม้เก่าหายากแล้วนะคะเขาจะเป็นอ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะพื้นชมพูนะคะกระดูกขาวนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะประชาค่ะอันนี้เป็นไม้กาบค่ะสวยนะคะช่อเขาจะสวยนี่เป็นกาบชูช่อนะคะเป็นกาบทรงคนละแบบกับพญานาคราชนะคะอันนี้ชื่อว่านารีสยามนะคะนารีสยามนี่ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับนารีสยามค่ะทรงใบสวยนะคะก็มณีล้อมเพชรแบบไม่ด่างนะคะไม่ด่างเลยก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาทโทนจะออกไปทางเข้มๆค่ะอาจจะมีเหลือบแดงนิดหน่อยนะคะแบบนี้เลยนะคะต้นละห้าสิบค่ะมณีล้อมเพชรไม่ด่างชาละวันนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับชาละวันนะคะนี่ตอนนี้ก็จะมีแบ่งทั้งชาละวันแล้วก็มนชาละวันเลยนะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถเลือกสะสมได้นะคะพญานาคราชนะคะต้นละห้าสิบบาทอันนี้จะเป็นไม้กาบนะคะหลายท่านจะสับสนกับนาคราชนะคะชื่อคล้ายกันแต่ถ้านาคราชชื่อสั้นๆนะคะจะเป็นสีแดงนะคะอันนี้จะเป็นไม้กาบชื่อพญานาคราชค่ะแก้วโกเมนนะคะแก้วโกเมนอันนี้ให้ไปกระถางละเจ็ดสิบนะคะเป็นไม้เก่าโทนจะออกไปทางแดงๆนะคะค่ะองคุลีมานนะคะต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ใบแข็งก้านแข็งนะคะเขาจะกัดออกโทนสีแดงนะคะพระโมคคัลลานะนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะสำหรับพระโมคคัลลานะลายก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะเขาจะเป็นลายออกแดงๆนะคะอันนี้จะเป็นมีแข้งด้วยนะคะเป็นใบยาวโทนออกน้ำตาลนะคะนี่อันนี้หนูเคยให้ชมต้นแม่ไปนะคะแต่ตอนนี้หนูหาไม่เจอนะคะต้นแม่เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะถ้าหนูมีรูปเดี๋ยวหนูจะแปะให้นะคะก็จะเป็นทรงใบยาวๆเลยนะคะนี่อันนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเป็นกาบน้ำตาลใบยาวค่ะนี่ค่ะอันนี้ไม้ป้ายนะคะเท้ามหาพลนะคะนี่อันนี้จะป้ายสวยนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในไม้หายากเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่แต่ปกติเราจะเห็นบ่อยๆนี่จะเป็นเท้าฮีรันเท้าจันทชนนะคะเท้ามหาพลจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่เผื่อใครสะสมนะคะตับนี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้ามหาพลค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็ไม้เก่าป้ายสวยนะคะชื่อว่ามหาราชนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะมหาราชค่ะนี่นะคะเขาจะเป็นไม้ป้ายนะคะอันนี้ม่วงจรัสสกุลนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะเป็นไม้โทนม่วงค่ะพันดาวนะคะพันดาวจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะพันดาวจะเป็นพื้นขาวเม็ดแดงนะคะแล้วก็เวลาโตขึ้นนะคะเขาจะกัดออกพื้นชมพูด้วยนะคะหลวงปู่ขาวนะคะหลวงปู่ขาวอันนี้ก็เป็นไม้ เขาเรียกไม้กัดสีนะคะหัวใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะพื้นกัดขาวอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะหลวงปู่ขาวไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้กัดสีมาแล้วนะคะนี่ตอนเด็กๆเขาจะยังไม่มีเม็ดขึ้นมานะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะไก่แก้วมาลัยทองอันนี้จะเป็นองค์หญิงธัญฉัตรนะคะองค์หญิงธัญฉัตรให้ไปต้นละอันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวนะคะตอนนี้ก็จะเป็นในสีแดงนะคะทรงใบจะออกรีๆนะคะสุวรรณภูมินะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่านะคะโทนออกแดงค่ะนางสวาหะนะคะอันนี้ต้นละหกสิบบาทนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนางสวาหะก็จะเป็นแม่หนุมานนะคะอันนี้เขาจะกัดออกม่วงอมชมพูนะคะเพชรเจ็ดสีเขาจะเป็นไม้ที่ มีเม็ดแดงๆเนี่ยค่ะทุกใบเลยนะคะแต่ว่าด่างมากด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะอันนี้คุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับคุ้มทรัพย์สีจะออกโทนส้มๆแดงๆนะคะพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูอันนี้กระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูค่ะอันนี้จะเป็นเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะนี่ ก็ตอนนี้มีทั้งไซส์สี่นิ้วแล้วก็หกนิ้วแบ่งเลยนะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะค่ะเหลืองศึกษาศาสตร์อันนี้จะเป็นหกนิ้วนะคะหกนิ้วจะอยู่ที่ราคาสามร้อยบาทนะคะหรือว่าท่านใดสนใจสี่นิ้วจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะ นี่นะคะสวยมากเลย นี่ค่ะนี่เป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะนี่ค่ะเวลาโตใบยาวนะคะก็ท่านใดสนใจบวรรัตนโกสินทร์ตอนนี้สี่นิ้วยังมีแบ่งนะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใบยาวสวยมากนะคะยิ่งโตยิ่งใบยาวนะคะนี่ค่ะตะวันชิงภพนะคะอันนี้ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับตะวันชิงภพ เพชรมณีนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เขียวนะคะตอนเด็กเขียวเลยสนิทเลยนะคะแล้วก็เขาจะกัดมาเรื่อยๆนะคะเป็นไม้กัดสีค่ะก็เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเพชรมณีค่ะนี่ค่ะอันนี้สวยมากอันนี้คือทองพันช่างทั้งหมดเลยนะคะ ที่กัดลายๆเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็น ลูกไม้นะคะเป็นสีแบบว่าม่วงดำนะคะเวลาโตนี่เกือบจะดำเลยนะคะ นี่ทรงใบแปลกนะคะหนูชอบเรียกหลังเต่านะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหกสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสุดอลังการนะคะสุดอลังการอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ สุดอลังการค่ะเดี๋ยวคอยดูตอนโตใบใหญ่มากนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้แล้วก็เม็ดเขาจะมีสองสีนะคะนี่ อันนี้ก็ตับจังหวัดนะคะสีหวานมาเลยจังหวัดกระบี่นะคะกระบี่ใบกลมนะคะให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะจังหวัดกระบี่นี่เขาจะเป็นชมพูทั้งใบเลยนะคะเส้นใบออกชมพูเข้มกว่านะคะนี่ค่ะอันนี้ก็สวยนะคะใครชอบเม็ดแจมๆนะคะอันนี้ชื่อว่าขุมทองนะคะขุมทองให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับขุมทองค่ะ จังหวัดสงขลานะคะสงขลาให้ไปแปดสิบบาทนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดสีมาอีกนะคะสำหรับจังหวัดสงขลานะคะเขาจะเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็ลูกไม้นะคะให้เป็นรหัสจอจานนะคะจอจานให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดผ่านมานิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไม้ใบไม่โตนะคะใบเล็กค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำนะคะ นี่ก็จะเข้มๆนะคะสวยมากอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นภูเขาไฟฟูจินะคะ นี่ภูเขาไฟฟูจิต้นนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท แววมายุรานะคะแววมายุราทรงใบแววมายุราเนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะงุ้มใบลงนะคะ นี่หนูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะสำหรับแววมายุราค่ะอันนี้ไม้ใบกลมนะคะฉัตรทินกรนะคะก็อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเป็นใบกลมแล้วก็กลมแบบแป้นๆแบบนี้ค่ะเวลาโตเปิดด่างนะคะนี่เริ่มเปิดด่างมาแล้วค่ะขุนศรีคชคงนะคะขุนศรีคชคงเป็นไม้กัดสีนะคะอันนี้จะกัดออกโทนแดงนะคะใครสนใจอันนี้ขอต้นละสามสิบห้าค่ะเป็นไม้ทรงใบเดียวกับพกหลงเลยนะคะเขาอยู่ตับเดียวกันค่ะเนี่ยค่ะขวัญดาวนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพื้นเขาก็จะกัดสีมาเรื่อยๆเลย อันนี้ไก่สวรรค์นะคะไก่สวรรค์ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไก่สวรรค์ค่ะกัดแดงนะคะนี่ก็จะเป็นนพเก้านะคะไม้ป้ายนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะสำหรับนพเก้าค่ะ นี่นะคะป้ายสวยนะคะ ชินนะบัญชรนะคะหน้าเขาเริ่มกัดมานิดหน่อยแล้วนะคะอันนี้เป็นหน้าต้นฉบับบางท่านก็เรียกหน้าม่วงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบค่ะอันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะต้นละห้าสิบบาทนะคะอันนี้เป็นใบกลมฟอร์มเตี้ยเตี้ยนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็ใบยาวสวยเลยเท้าอัศวกรรมรามสูรนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเท้าอัศวกรรมรามสูรเป็นไม้ตระกูลใบยาวนะคะ นี่ค่ะกันหาชาลีนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งกัดสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือบัวหิมะตอนโตนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ มาชมหลวงปู่อ่ำทุกวันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นหนึ่งชนิดที่ชอบนะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำเขาจะกัดสีประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะกัดลายๆออกขาวชมพูเขียวอย่างที่หนูบอกนะคะ ก็สำหรับหลวงปู่อ่ำเนี่ยตอนเด็กเขาจะเป็นสีเขียวล้วนนะคะ ก็ตอนนี้ท่านใดสนใจนะคะ ยังมีสีนิ้วแบ่งเริ่มกัดสีมานิดหน่อยนะคะ ต้นละหกสิบค่ะ ไก่สมพงษ์นะคะ ไก่สมพงษ์นี่ค่ะ เวลากัดลายนะคะ สวยมาก ก็ไก่สมพงษ์นะคะ ตอนนี้มีแบ่งสี่นิ้วต้นละหนึ่งร้อยบาท เป็นไม้ใบใหญ่นะคะ ไก่ชนิดนี้ ค่ะเขาสมิงนะคะ นี่ ถ้าเห็นแบบกัดเต็มก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเต็มที่ของเขานะคะ ก็วันนี้มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ เขาสมิง นี่นะคะอันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ ตัวนี้จะมีแบ่งสี่นิ้วห้าสิบบาทนะคะ สีคือมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ สีจะออกส้มๆนะคะพญาหงส์ค่ะ